สามอาหารที่ไม่ควรใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน อาหารชนิดที่หนึ่งผักใบอ่อนนะผักสามชนิดนี้พอเอาไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วโดนอุณหภูมิสูงๆพอผักไหม้เกรียมจะเกิดสาร ที่เป็นสารก่อมะเร็งที่ชื่อว่า พี เอ เอส มีความสัมพันธ์ต่อการเกิดเซลล์มะเร็งในร่างกายด้วย ต่อไปอาหารชนิดที่สองอาหารที่มีซอสหรือหมูอบซอสผัดเปรี้ยวหวานที่แบบเขาใส่ซอสเยอะๆเนาะพอเอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยมันจะกระเด็นไปรอบๆแล้วก็ทำให้ผิวเคลือบของหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยมัน ผิวเคลือบมันก็จะสลายไปส่วนที่ไหม้น้ำตาลเกลือแล้วก็ไขมันนะคะก็จะเกิดสารก่อมะเร็งที่ชื่ออะคริลาไมด์ขึ้นนะคะอะคริลาไมด์เนี่ยพอเข้าไปสู่ร่างกายแล้วก็จะทำให้เกิดเซลล์มะเร็งหรือเกิดสะสมสารที่ทำให้เกิดเซลล์อักเสบขึ้นต่อไปอาหารชนิดที่สามก็คืออาหารแช่แข็งเนื้อสัตว์แช่แข็งนะที่ยังละลายไม่หมดแล้วพอเอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเราต้องการทำให้มันสุกใช่ไหมพอเนื้อบางส่วนมันละลายไม่หมดเนี่ยมันก็จะแบบ ทำไปแล้วมันก็จะเกิดกึ่งสุกกึ่งดิบแล้วก็แบคทีเรียเนี่ยมันก็ยังไม่ถูกทำลายไปซึ่งในอาหารเนื้อสัตว์แช่แข็งเนี่ยก็จะมี พยาธิแบคทีเรีย เอช ไพโลไรที่นำไปสู่มะเร็งลำไส้มะเร็งกระเพาะอาหารได้